บริษัท ItalianThai และวิศวกรชาวไทย มีส่วนสำคัญที่ทำให้ความฝันของชาวบังกลาเทศเป็นจริง ภายหลังรอมานานหลายปี จะมีส่วนสำคัญอย่างไรนั้น เราไปติดตามดูกันครับ ไป
รู้สึกภาคภูมิใจมากครับที่เราได้มาสร้างรถไฟฟ้าสายนี้ แล้วก็ได้มานั่งรถไฟฟ้าสายนี้ด้วยนะครับ นี่ครับชานชาลาครับ
Laboibin มีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง
สวัสดีสวัสดีพี่น้องป้องป่ายมดสุขูสุคนมาพบกับสมจิตละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง EP นี้จะเป็น EP ที่ 103 ใน EP ที่ผ่านมาคือ EP ที่ 102 นะครับ สมจิตได้นำเสนอเกี่ยวกับพ่อลูกชาวอังกฤษที่มาเที่ยวประเทศไทย และใช้เวลา 3 คืน 4 วันที่กรุงเทพ ก่อนที่จะกลับไป London แต่ยังมี plan ที่จะกลับมาอีกครั้งในปีหน้า เราต้องไปดูกันว่า 2 พ่อลูกคู่นี้จะกลับมาเมื่อไหร่นะครับ และใน EP นี้นะครับสมจิตจะมาอัปเดตความคืบหน้าของรถไฟสายแรกของบังกลาเทศ ที่ItalianThai ร่วมสร้างว่าไปถึงไหนแล้ว แต่ก่อนจะเข้ารายละเอียด สมจิตขอเกริ่นไว้ก่อนว่า วันนี้สมจิตจะมานำเสนอ 1. จะเป็นรายละเอียดโดยสังเขปเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายแรกของบังกลาเทศ 2. จะเป็นไฮไลท์จากวิดีโอของคุณนาเต้สะเทือนน้ำ 3. จะเป็นมุมมองของสมจิตเอง และสุดท้ายจะเป็นมุมมองของชาวบังกลาเทศและชาวไทย ต่อไปนี้สมจิตจะพาไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับรถไฟฟ้าสายแรกของบังกลาเทศกันนะครับ บังกลาเทศเริ่มให้บริการรถไฟฟ้าสายแรกที่บริษัทไทยร่วมสร้าง นั้นเป็นก้าวสำคัญในประวัติศาสตร์การขนส่งของประเทศเลยทีเดียว ซิกฮาชินานายกรัฐมนตรีบังกลาเทศทำพิธีเปิดรถไฟฟ้าขนส่งมวลชน สาย 6 MRT 6 ความยาว 20 กิโลเมตร วิ่งระหว่างเขตอุตระและเขตอาคากาออน ในกรุงธากา เมืองหลวงของประเทศ ฮาชินากล่าวระหว่างพิธีเปิดว่าการเปิดบริการรถไฟฟ้าสายแรกของประเทศนั้นเป็นความภาคภูมิใจของชาวบังกลาเทศ และความสำเร็จในการพัฒนาประเทศต่อจากสะพานปัทมา รถไฟฟ้านับเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญในระบบขนส่งมวลชนของเมือง และยังเป็นความฝันที่ประชาชนในธากาเฝ้ารอมาอย่างเนิ่นนาน รายงานระบุว่าบริษัทธากาแมสทรานซิตจำกัด หรือว่า DMTCL รัฐวิสาหกิจของบังกลาเทศรับผิดชอบการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายดังกล่าวร่วมกับบริษัทจากญี่ปุ่น ไทย จีน อินเดีย และบังกลาเทศ กิจการร่วมค้าระหว่างบริษัท Sinohydro Corporation จำกัด ในเครือ Power China รัฐวิสาหกิจจีนและบริษัท ItalianThai Development จำกัดของไทยรับผิดชอบการก่อสร้างศูนย์ซ่อมบำรุงหลักของรถไฟฟ้าสายมวลชน สาย 6 ตั้งแต่ปี 2017 ด้วยเงินลงทุนราว 180 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 6.22 พันล้านบาท ในเรื่องของเงินลงทุนในการก่อสร้างนั้นบังกลาเทศยืมเงินจากองค์กรไจก้าเพื่อจัดสรรเงินทุนแบบแบ่งระยะแก่โครงการก่อสร้างรถไฟฟ้า ซึ่งทดลองเดินรถครั้งแรกระหว่างเส้นทางที่มีสถานียกระดับ 16 แห่ง เมื่อเดือนสิงหาคมปีก่อน และวางแผนขยายเส้นทางครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของธากาในอนาคต นั้นก็จบลงไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดของโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายแรกของบังกลาเทศ ต่อไปนี้นะครับ สมจิตจะพาไปดูไฮไลท์จากคุณนาเต้ ก่อนอื่นต้องอนุญาตเจ้าของคลิปต้นฉบับด้วยนะครับ เดี๋ยวสมจิตจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากดูต้นฉบับก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ และติดตามคุณนาเต้ด้วยนะครับ
ก็เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจนะครับของชาวไทยที่มาสร้างรถไฟฟ้าสายแรกในบังคลาเทศนะครับ รถไฟฟ้าสายแรกนะครับรถไฟฟ้าสายนี้นะครับ ก็มีบริษัทคนไทยนะครับ มาสร้างก็คือบริษัทItalianThaiดีเวล็อปเมนต์จำกัดนะครับ ประมูลงานรถไฟฟ้าสายนี้ได้นะครับประมูลงานรถไฟฟ้าสายนี้ได้นะครับ ก็สร้างตั้งแต่ depot นะครับ หรือว่าเรือนหรือว่าโรงซ่อมบำรุงนะครับ แล้วก็สร้างตั้งแต่ depot นะครับ เป็นโครงการ CP02 นะครับ ก็ประกอบด้วย CP02 นะครับ เป็นอาคารซ่อมบำรุงรถไฟฟ้านะครับ CP0304 นะครับ สถานีที่ 1 ถึงสถานีที่ 9 นะครับ ซึ่งเปิดใช้บริการในวันนี้แล้วนะครับ อีกสัญญาหนึ่งนะครับ Joint Venture ระหว่าง CP อีกสัญญาหนึ่งครับเป็น CP06 นะครับ Joint Venture ระหว่างItalianThaiนะครับ กับบริษัทซูมิโตโมนะครับ ก็ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ สถานีเป็นสถานีที่ 13 ถึงสถานีที่ 16 เป็นสถานีที่ 13 ถึงสถานีที่ 16 นะครับ ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่นะครับ ก็หวังว่าปลายปีหน้านะครับ ก็จะแล้วเสร็จแล้วก็จะเปิดใช้งานให้ประชาชนชาวบังกลาเทศได้ใช้งานอย่างเต็มที่นะครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับ คลิปวิดีโอสั้นๆ จากคุณนาเตซึ่งสมจิตสามารถสรุปได้ดังต่อไปนี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าสมจิตเคยทำคลิปเกี่ยวกับบริษัทItalianThaiใน EP ที่ 51 และ 57 ว่าจะมีการเปิดให้บริการไทยปี 2565 เพราะตอนนั้นเป็นแค่การทดลองวิ่งสุดท้าย วันที่ชาวบังกลาเทศรอคอยมานานแสนนานก็มาถึงสักที ส่วนรายละเอียดจะมีอย่างไรนั้น เราไปติดตามดูกันเลยครับ คุณนาเต้เริ่มคลิปที่สถานีที่ 9 ที่มีชื่อว่าอากา 9 ซึ่งก็มีชาวบังกลาเทศมาต่อคิวเพื่อขึ้นรถไฟฟ้า นอกจากนั้นก็ยังมีสำนักข่าวและเหล่า content creator จำนวนมาก มารวมตัวกันเพื่อทำคอนเทนต์ หลังจากนั้นคุณนาเต้ก็เดินไปซื้อตั๋ว อาจจะเป็นเพราะสถานีสร้างเสร็จก่อนปีใหม่ไม่กี่วัน ผู้คนเลยถือโอกาสช่วงปีใหม่มาทดลองนั่งรถไฟกันนะครับ สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับการซื้อตั๋วคือมีตู้ที่มีชื่อว่า Ticket Vending Machine ถ้าจะแปลก็ตู้ซื้อตั๋วนั่นแหละครับ สมจิตมองว่ามันมีความสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ เพราะมันจะเร็วกว่าให้พนักงานบริการ แต่ต้องมีหลายตู้เพื่อความสะดวกสบายแก่ผู้ที่มาใช้บริการ แต่ก็ดูเหมือนว่าแต่ละสถานี ก็มีเยอะอยู่นะ และอีกอย่างที่น่าเอามาเป็นบทเรียน คือตั๋วรถไฟที่เป็นการ์ด มันดีมากๆเลยนะครับ เพราะมันสามารถเก็บรักษาได้ง่ายกว่า และกะทัดฮัดกว่า สมจิตมองว่าลาวเราควรเอาเป็นแบบอย่างอย่างยิ่งเลย หลังจากได้ตั๋วมานะครับ คุณนาเตก็เดินไปยังชานชาลา เพื่อเตรียมตัวนั่งรถไฟสายแรกของบังกลาเทศ เพื่อมุ่งหน้าไปยังอุตรานอร์ทแต่ก่อนที่รถไฟจะออกคุณนาเตพูดความในใจว่าดีใจมากที่มีส่วนร่วมในการก่อสร้างสถานีรถไฟสายนี้ และได้มานั่งด้วย ในขณะนั่งรถสังเกตเห็นได้ถึงความตื่นเต้นของผู้โดยสารชาวบังกลาเทศ คงไม่ต่างอะไรกับชาวลาวที่แห่กันไปนั่งรถไฟลาวจีน ในช่วงเพิ่งเปิดให้บริการ แต่ดูเหมือนว่าไม่ใช่แค่ชาวบังกลาเทศที่ตื่นเต้น แต่พนักงานของItalianThaiก็ตื่นเต้นไม่แพ้กัน นั่งรถไฟไม่กี่นาทีคุณนาเต้ก็มาถึงสถานีอุตรานอร์ทซึ่งเป็นสถานีที่หนึ่งของรถไฟฟ้าสายนี้ เขายังได้รายงานให้รู้อีกว่าสถานีที่1หาที่9เป็นสัญญา CP03 และ CP04 ที่บริษัทItalianThaiรับผิดชอบในการก่อสร้าง มาถึงณตอนนี้ก็สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็แค่เก็บงานนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าเปิดให้บริการได้ทางเก้าสถานีได้แล้ว ส่วนสถานีที่ 13 ถึง 16 ก็จะเป็นการร่วมก่อสร้างของบริษัทซูมิโตโมะและItalianThai ณตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างอยู่ ส่วนคุณอาเต้เองก็ยังคงทำงานในโครงการนี้ คุณอาเต้ยังได้บอกอีกว่า นี่คือความภาคภูมิใจของชาวไทยที่บริษัทItalianThaiได้มาก่อสร้างรถไฟฟ้าสายแรกให้กับบังกลาเทศ เพราะมันหมายถึงนักวิศวกรไทยมีฝีมือที่ไม่ธรรมดา อีกอย่างที่คุณอาเต้ได้สังเกตได้คือรอยยิ้มของชาวบังกลาเทศที่อยากมีรถไฟฟ้าเหมือนประเทศอื่นมานานแล้ว และสุดท้ายวันนี้ก็มาถึง ตอนท้ายของคลิปคุณอาเต้ยังบอกว่าระยะทางรถไฟฟ้าสายนี้มีความยาวอยู่ที่ 20 กิโลเมตร เปิดใช้งานแล้ว 12 กิโลเมตร ส่วนที่เหลือจะเปิดใช้ในปลายปีหน้านะครับผม ในมุมมองของสมจิตนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความดีใจกับชาวบังกลาเทศนะครับ ที่มีรถไฟฟ้าได้ให้นำใช้ความฝันที่อยากมีเหมือนประเทศอื่น ก็กลายเป็นจริงเสียทีพิเศษเลยนะครับ ก็ต้องขอแสดงความภาคภูมิใจมายังชาวไทย และบริษัทItalianThaiที่มีส่วนร่วมในการก่อสร้าง รถไฟฟ้าสายนี้ซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ความฝันของชาวบังกลาเทศเป็นจริง ในมุมมองของสมจิตภายหลังดูวิดีโอก็สังเกตเห็นอะไรหลายอย่างที่ลาวควรเอามาเป็นแบบอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตู้ชื่อตั๋วและตั๋วที่เป็นการ์ดแข็งนะครับ เพราะว่ามันสะดวกสบายมากๆ และว่องไวมากกว่าที่ให้พนักงานบริการเองนะครับ นั่นก็เป็นมุมมองของสมจิต และก็เป็นบทสรุปที่สมจิตได้มาจากวิดีโอของคุณนาเต้นะครับ และต่อไปนี้สมจิตจะพาไปดูมุมมองของชาวบังกลาเทศ และชาวไทยกันบ้าง ไม่เยอะนะครับ มีอยู่แค่ 5 มุมมองด้วยกัน มาเรามาเริ่มจากมุมมองแรกกันเลยนะครับ ไป มุมมองแรกมาจากชาวบังกลาเทศนะครับ เขาให้มุมมองว่าขอแสดงความยินดีและขอบคุณอย่างยิ่งจากบังกลาเทศ เราจะระลึกถึงการมีส่วนร่วมของคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในโครงการนี้อย่างสุดซึ้งนะครับ ก็เป็นความในใจนะครับของชาวบังกลาเทศถือว่าแน่นอนพวกเขาก็ภูมิใจ และดีใจมากๆที่ชาวไทยมีส่วนร่วมในโครงการนี้ มาต่อที่มุมมองที่ 2 จากชาวบังกลาเทศคนนี้นะครับ เขาให้มุมมองว่าดีใจที่ได้เห็นเมโทรใหม่ถูกสร้างขึ้นในธากา และหวังว่าจะมีมากขึ้นในบังกลาเทศ เมื่อคุณมีโครงสร้างพื้นฐานการขนส่งสาธารณะที่มีประสิทธิภาพ ผู้คนและสินค้าจะเคลื่อนย้ายไปมาได้ง่ายขึ้น รถไฟฟ้าใต้ดินและรถไฟฟ้าที่สำคัญได้รับการพิสูจน์แล้วว่าดีในการยกระดับเศรษฐกิจในท้องถิ่นจริงด้วยนะครับ การขนส่งดีแน่นอนทุกอย่างมันจะดีตาม เรามาต่อที่คอมเมนต์ที่ 3 จากชาวไทยนะครับ ชาวไทยคนนี้ให้มุมมองว่า ขอแสดงความยินดีในการพัฒนาของบังกลาเทศ ขอถือโอกาสสวัสดีปีใหม่แด่ทุกๆท่าน ขอให้บังกลาเทศไทยประสบความสำเร็จร่วมกันครับ เรามาต่อที่มุมมองที่ 4 จากชาวไทยคนนี้นะครับ ชาวไทยคนนี้ให้มุมมองว่า ยินดีกับชาวบังกลาเทศ และขอบคุณทีมวิศวกร บุคลากรด้านต่างๆ ของ ItalianThai ที่ไปสร้างความสะดวกสบาย ความสุขรอยยิ้มให้กับชาวบังกลาเทศ ทางดีสัญจรสะดวก ประชาชนได้ประโยชน์จริงด้วยนะครับผม มาต่อที่มุมมองสุดท้ายเป็นมุมมองที่ 5 จากชาวไทยคนนี้นะครับ เขาให้มุมมองว่าขอแสดงความยินดีกับชาวบังกลาเทศด้วยนะครับ ที่มีระบบการขนส่งมวลชน รถไฟฟ้าธากาสายแรกของประเทศแล้ว ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ และภูมิใจที่บริษัทคนไทยไปร่วมประมูลและก่อสร้าง เยี่ยมมากๆครับ นั่นก็เป็นมุมมองของชาวบังกลาเทศและชาวไทยนะครับผม ส่วนพี่ๆน้องๆมีมุมมองอย่างไรนะครับ ที่แตกต่างจากสมจิตและแตกต่างจากทั้ง 5 มุมมองของชาวไทยและชาวบังกลาเทศก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลยนะครับผม และก่อนจากกันในวันนี้นะครับ เนื่องในโอกาสปีใหม่ สมจิตขอถือโอกาสนี้อวยพรให้พี่ๆน้องๆ จงมีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทองนะครับ ขอให้มีความสุขในชีวิตครอบครัว ชีวิตส่วนตัว และชีวิตการทำงาน ก่อนจากกันในวันนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี และเจอกันใหม่ EP หน้า เจอกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีปีใหม่นะครับผม